สวัสดีครับผมวันนี้กับผม Plern Zone นะครับก็มีกันในเกม Pokemon Unite นะครับวันนี้ผมจะพาทุกคนมาเล่นคิวคอนออโรรานะครับก็เมื่ออัปเดต patch ที่ผ่านมานะครับเขาเพิ่งได้ buff ไปนะก็คืออ่าถ้า Aurora View นะครับผมเดี๋ยวมันจะได้ buff อะไรเป็นยังไงบ้างก็มาติดตามได้ในคลิปนี้นะครับก่อนจะเริ่มคลิปก็ฝากกด like กดติดตามช่องนะครับเพื่อเป็นแรงใจในการทำคลิปต่อไปแล้วกันนะครับผม โอเคผมก็ถ้า Aurora View นะครับเดิมทีนะครับพอเรากดใช้ Aurora View เนี่ย มันจะไม่มีทิศทางให้เราเลือกนะว่าเราจะไปทิศทางทางไหนเนาะพอเรากดปุ๊บมันก็จะใช้ท่าแล้วก็กระโดดไปเลยแล้วก็อย่างเงี้ยนะครับเนี่ยเราสามารถที่จะกดทิศทางได้แล้วนะฮะสำหรับอ่า buff ใหม่ที่เราได้มานะครับ เมื่อเราใช้ Aurora View เนี่ยครับมันก็จะได้ในส่วนของความพลิ้วของคิวคอนนะครับเพิ่มขึ้นนะความเร็วในการเคลื่อนที่เนี่ยเพิ่มขึ้นนะแล้วก็อ่าต้านทาน damage ของศัตรูนะครับน้อยลงนะครับผมนี่ แล้วก็ อีก buff หนึ่งที่มันได้นะครับ ฟึบกระโดดข้ามไปด้วยนะเห็นไหมนะครับผมกระโดดสร้างกีดขวางได้ด้วยนะครับ เมื่อเรานะครับเมื่อเราอยู่ในวงล้อมนะครับเมื่อเราอยู่ในวงล้อมของ Aurora View นะครับ นี่ครับ เราจะได้ regen เลือดด้วยนะเดี๋ยวผมทำให้ดูนะครับ นี่ปึ้ง ปึ้ง อ่ะโอเคอ่ะเดี๋ยวดูทำให้ดูก่อนนะครับ นี่ครับเราจะได้ regen เลือดด้วยเห็นไหม นี่เห็นไหม ปกติแล้วมันจะไม่ได้ regen เลือดนะครับ อันนี้มันเพิ่ม regen เลือดเข้ามาให้นะแล้วก็ความเร็วในการโจมตีครับมันก็จะเร็วขึ้นด้วยนะครับอ่า มันก็คือ buff นั่นเองนะอันนี้มันจะเน้นไปในส่วนของสนับสนุนอ่าการต่อสู้แบบปกตินะครับนี่โจมตีแบบปกติเนาะเนี่ยได้เลือดนะครับถ้าเกิดว่าเลือดเราน้อยลงนะผมทำให้ดูนะครับ ตบเรามาใช่ไหมอ่าเราใช้ Aurora View ครับนี่ได้เลือดด้วยเห็นไหม อ่ะโอเคผมก็อย่าไปดู gameplay กันเลยครับ แต่คิดว่าน่าเลือกทันนะครับ โอเค ก็อุปกรณ์ที่ใส่นะครับ ผมใส่เป็นชิดเซตนี้เลยนะครับมี อ่า Buddy Barrier ผมไม่ใส่นะครับผมจะใส่เป็น Muscle Band นะครับ แล้วก็ใส่เป็นอ่า Focus Band นะครับ แล้วก็อีกชิ้นหนึ่งเนี่ยผมขอเปลี่ยนจาก Buddy Barrier นะครับ เป็นนะฮะ Score Shield นะครับเพราะผมต้องการทำแต้มนะครับสาย Attacker นะมันต้องทำแต้มนะครับ แล้วก็ item ต่อสู้เนี่ย อ่ะชุดแต้มแล้วกันนะฮะโอเคลองดู สายที่ผมจะเล่นในวันนี้นะครับก็จะเป็นสายอ่า Magical Sight นะครับแล้วก็ Aurora View นะฮะ โอเคจัดไปนะฮะ ทีมเรามี Speedster หนึ่งตัว Defense หนึ่งตัว มี Attacker ด้วยนะครับสองตัวเลยนะครับสามตัวเลยนะครับมีดิรันดอนด้วยนะเออ จัดไปอย่าให้เสียครับ ไปกับดิวรันดอน <laughs> ไปครับน้ำแข็งเจอกับ ไป ไปกับมังกรครับปกติไม่ถูกกันนะครับโปเกมอนน้ำแข็งกับท่ามังกรเนี่ย นี่โดนไปครับ นี่ครับ สังเกตอ่าสัญลักษณ์ Frozen บนหัวโปเกมอนให้ดีนะครับมันจะระเบิดได้นะ เออมันก็เหมือน อีก buff หนึ่งแหละครับที่ติดตัวนะครับ อันนี้ครับสวยงามนะครับ เย้ สวย คิวคอนอโลล่า ไปแล้วครับ ป่าบอแอบชุดแล้วกัน นี่ผมใส่สกอร์ชิลมาเว้ย เมจิคอนไซมันจะพ่อโดนไปดิโดนไปดิ นี่ครับโอเค อ่าลืมกดเร่งโกนะครับผมไม่เป็นไร เก็บก่อนนะครับ โดนไม่ได้โดนไม่ได้ โดนไม่ได้ครับโดนไม่ได้ครับมาเลยครับก็มาเลยครับ ก็มาดิก็มาดิ โดนไม่ได้ Magical Sight Magical Sight ตัวก็ไม่ได้บางมากเท่าไหร่ อย่างน้อยก็ยังหนากว่าจูเนเปอร์นะครับมันจะโดนอีกแล้ว นี่โดนแช่แข็งไว้เดี๋ยวครับอ๋อช่วยด้วย ปึ๊บขอยาก่อนนะฮะ เดี๋ยวรออาวาแลนก่อนนะครับเอ้ยเดี๋ยวรอ Aurora Viel ก่อนนะ เปิด buff แล้วบันเทิงแน่นอนนะฮะ จัดไป โจ โดนดิโดนดิโดนไปดิโดนไปดิแช่แข็งไปดิแช่แข็งไปดิแช่แข็งไปดิอ๋อช่วยด้วย โดนไปดิ อืม เพิ่มยาก่อนนิดนึง โอเคป้อมเรายังสดใหม่อยู่ครับ เรียบร้อย ล่วงไปหนึ่งนะฮะ โคตรเก่งไงทีมเรา โอ้ยใครมันเปิดวงกว้างไงวะเอาละครับ ไอ้เหี้ยโดนไปดิ สวย โอ้โหสุดยอดเลยว่ะ โอ้ยเรียบร้อยเรียบร้อยเรียบร้อยหนีไปไหนหนีไปไหน หนีไปไหน นี่อะโกแกตเตอร์นะครับ มาอยู่ในออโรราวิวกันเถอะนะครับ มาอยู่ในออโรราวิวกันเถอะครับ เอ ย มาอยู่ใน Aurora Viel กันเถอะครับ เรียบร้อยครับ โอเค ถึงเราจะไม่ได้คิว แต่เราก็ได้โล่นะครับ แม่งหนีไปละ เฮ้ย โอ้โห โดนลุมว่ะ ช่วยด้วย ช่วยด้วยอ้าช่วยด้วย โอ้โห ตายครับ ไม่น่าเข้าไปบวกเลยนะฮะ ถึงแก่กรรมนะครับ เฮ้ย โอ้โห โดนแล้ว โดนเปิดไปแล้วครับ ป้อมนั้น โดนนี่ครับ อืม เรียบร้อย <laughs> แรงคนโหดเลย อืมแง่สวย นี่แหละ สายนี้แหละ ได้อยู่เด้อ ผมแม่งรอซุ่มว่ะ แม่งรอซุ่ม เฮ้ย งานเข้าแล้ว โอ้ยโดน โดน อื้อหือ แม่งเอ้ย โดนเก็บไปสองครับ โอเค ได้อยู่ไหนแล้ว จริงๆเราเหมาะทั้งบนมากกว่านะจ๊ะ โดนครับ นี่โดนไปดิ โดนไปดิ ผิว ผิว ผิวครับ ผิว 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 โดดไปกระโดดมากระโดดไปกระโดดมา โอเค เดี๋ยวเราก็ใช้โกแกสเตอร์ เกลแกสเตอริงไม่ค่อยเก่งครับ นี่อะเดนี่อะเดก็โดนไปดิ ก็โดนไปดิ ก็โดนไปดิ เก็บเรียบครับผม ดี เก็บเราตอมดีกว่า เยี่ยมครับ ผมตีบอย เรียบร้อยครับ เยี่ยมเลยอะ เรียบร้อย เอาละครับ สวยงามครับ โดนไปดิครับโดนไปดิครับ ก็ลองดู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  ลองดูดิก็ลองดูดิก็ลองดูดิรอดปะล่ะเออ รอดไหมลองดูถามใจดูครับ ถามใจดูเอ้ยโธ่เวนเอ้ยโดนแล้วโอ้ย โอเคครับได้อยู่นะ ทำแต้มน้อยไปหน่อยนะฮะแต่ไม่เป็นไรนะครับ นี่ครับเน้นออก skill ธรรมดา เยี่ยมครับ ตะปบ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  ดี อ๋อ เอาละครับทันเดอร์จะมาแล้ว ดีครับโหติดน้ำแข็งกันหมด ดีครับดีครับ ดีครับดีครับ สวยงาม สวยงามครับ เรียบร้อยครับเรียบร้อยครับป้อมแตกไปแล้ว นี่ไงโดนไปดิรอดปะล่ะเอาดิเอาดิก็บวกกันไปเอ้ยโอ้โหแม่งโดนอยู่ไหนวะ โอ้โดนลุมโอ้โดนลุมครับไม่ไหวจริงๆอ่าโอเคครับเราเก็บทันเดอร์ได้ครับ มาเลยครับเราเก็บทันเดอร์ได้แล้วนะครับ โอ้โหแล้วแต้มไม่มีอะเด้ประเด็น เสียดาย ห้าหนึ่งร้อยครับ สวย แปดสิบสวย โอ้โห โอเค โอ้โดนบ้างครับ ทันไหมเนี่ย ขอหน่อยแล้วกัน โดนดิ โดนดิ ไหวเปล่า ไหวเปล่า ใช้แม่งมั่วครับตอนนี้ โอเค น่าจะได้อยู่นะครับ เดี๋ยวดูแต้มกันหน่อยนึง น่าจะได้ไม่ถึงร้อยอ่ะ โอ้โห ชนะขาด อ่ะโอเค ร้อยสามสิบหกครับ ก็ไม่น่าเกลียดเท่าไหร่นะฮะ อ่ะโอเคครับผมก็ประมาณนี้แล้วกันนะสำหรับคลิปนี้นะครับชอบฝากกด like กด share กด Subscribe ช่อง Plern Zone นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจกันนะครับ แล้วก็มีกระดิ่งไว้แจ้งเตือนคลิปใหม่ๆเพื่อใหม่คลิปหน้าผมซิวเกนสวัสดีครับ